ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดเฮียเฟิร์สนะครับในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ผมก็มีฟุตบอลหนึ่งคู่มาวิเคราะห์กันให้รับชมแบบนี้ทุกๆวันนะครับวันนี้เราจะไปกันที่ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะเป็นคู่ของเวลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโครเอเชียนะครับไปดูราคากันก่อนเลยนะครับราคาของคู่นี้นะครับแอนดิแคปเอเชียเปิดมาให้ฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างโครเอเชียนะครับต่อในราคาครึ่งลูกนะครับส่วนตะกอร์สูงอยู่ที่สองลูกนะครับไปดูสถิติของทั้งคู่กันดีกว่านะครับสถิติของทั้งคู่นะครับจาก Head to Head ห้า นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับอย่างโครเอเชียนะครับที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าเลยนะครับจากห้านัดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้สามนัดนะครับส่วนอีกสองนัดเป็นการเสมอกันนะครับ ไปดูฟอร์มของฝั่งเจ้าบ้านนั่นก่อนครับอย่างเวลนะครับเวลถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับห้านัดเนี่ยครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองส่วนฟอร์มการเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่าอยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนฟอร์มของทีมมาเยือนนะครับอย่างโครเอเชียนะครับฟอร์มห้านัดล่าสุดก็ถือว่าพวกเขาฟอร์มค่อนข้างจะ drop ไปนะครับจากเดิมเยอะเลยนะครับห้านัดล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนของโครเอเชียนะครับต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับโดยการเล่นเป็นทีมเยือนห้านัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นการเก็บชัยชนะได้ถึงสี่นัดนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดไปดูตารางคะแนนของคู่นี้กันดีกว่านะครับคู่นี้จะเป็นกลุ่ม ดี นะครับโดยฝั่งของเจ้าบ้านนะครับอย่างเวลนะครับอยู่อันดับสี่ของกลุ่มนะครับแข่งไปแล้วห้านัดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองยิงได้หกลูกและเสียไปเจ็ดลูกส่วนทีมมาเยือนอย่างโครเอเชียนะครับอยู่อันดับสองของกลุ่มนะครับแข่งไปแล้วห้านัดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับยิงได้เก้าลูกและเสียไปสองลูก ไปดูความพร้อมของทั้งคู่กันดีกว่านะครับความพร้อมในของฝั่งเจ้าบ้านก่อนครับอย่างเวลนะครับต้องบอกว่า ถ้าอยากติดอันดับนะครับเกมนี้ต้องเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองเท่านั้นนะครับ ลูกทีมของโรเบิร์ตเพจนะครับวันนี้ต้องบุกต้องเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของทางด้านโครเอเชียนะครับวันนี้นะครับจะจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดนะครับถึงแม้ว่าตัวหลักของเขานะครับอย่างทางด้านอารอนแรมซี่นะครับกัปตันทีมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับและก็ทางด้านจอห์นสันนะครับแข้งจากสเปอร์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยไม่สามารถช่วยได้ในนัดนี้นะครับส่วนนัดนี้เองนะครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางด้านคีเฟอร์มัวนะครับเป็นหน้าเป้าวันนี้สำหรับทีมเยือนอย่างโครเอเชียนะครับลูกทีมของกุนซืออย่างชลัตโกดาลิสนะครับเพิ่งแพ้กับคู่แข่งนะครับในนัดล่าสุดนะครับต้องบอกว่าทำให้ล่วงไปอยู่อันดับสองของกลุ่มนะครับจึงทำให้นัดนี้นะครับต้องจัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับเพื่อจะไปเก็บชัยชนะในบ้านของเวลนะครับเพื่อจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มตามเดิมนะครับส่วนแผนการเล่นวันนี้ จะมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับโดยสามประสานแนวหน้าจะมีทางด้านวาลาซิกนะครับเฟสโควิดและก็ทางด้านเบคาโลนะครับเป็นสามประสานในวันนี้นะครับสำหรับทัศนะของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าคู่นี้ค่อนข้างจะทางฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างโครเอเชียนะครับค่อนข้างจะมีตัวผู้เล่นที่ดีกว่าและก็ประสบการณ์จาก ห้า นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันก็ดีกว่านะครับผมมองว่าวันนี้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างโครเอเชียนะครับจะบุกไปเก็บชัยชนะในบ้านของเวลได้แน่นอนนะครับเรามาสรุปคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับไปต่อทีมเยือนอย่างโครเอเชียนะครับในราคาครึ่งลูกนะครับจัดไปเลยนะครับส่วนใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท เอฟ เอฟ เก้าเก้า นะครับในกลุ่มการันตีให้แน่นอนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในการทำคลิปของผมนะครับสวัสดีครับ